สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเครื่องรอพัดลมนะครับอันนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับ test นะครับ เน้นความนิ่งเสถียรนะครับเน้นเก็บข้อมูลนะครับผม นะครับ ลูกค้านะครับก็คือเอาความนิ่งว่างั้นอันนี้ทำงานเอกสารนะครับแต่ยังเน้นความนิ่งแล้วก็เรื่องของ การระบายความร้อนนะครับการโฟลว์อากาศนะครับผมแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับผม นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับสอบถามทักทายได้เลยนะครับประกอบเครื่องนะครับประกอบเครื่องเพื่อนๆจะซื้อมาเองนะครับประกอบเป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดเลย list รายการมาได้นะครับหรือว่าสอบถามนะครับผมก็จะ เขียนรายการให้นะครับผม อยู่ที่งบเลยนะครับท่านอยากได้แบบไหนนะครับก็ซื้อได้เลยจัดได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ขอให้งบเราได้แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งคือ งบไม่เยอะนะครับแต่ได้เครื่องแรงนะครับ เทคนิคนี้ก็จะมีลักษณะแบบว่าการบางส่วนเป็นมือสองนะครับ บางส่วนเป็นมือหนึ่งนะครับอันนี้ save ราคามาสมมุติว่า เขาขายนะครับปกตินะครับที่ประกอบขายทั่วไปสมมติราคา 50,000 เราอาจจะได้อยู่ประมาณ 30,000 นะครับอะไรแบบนี้นะครับก็มีนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ ระบบน้ำเปิดระบบน้ำปิดนะครับผมก็ทำได้หมดเลยนะเพื่อนนะครับเพื่อนๆแค่สอบถามทักทายมานะครับ ก็ยินดีบริการนะครับทุกท่านเลยนะครับ ถามมาได้ทักมาได้นะครับ ทำได้หมดเลยนะครับเพื่อน น้ำเปิดระบบน้ำปิดนะครับ ก็ พูดถึงเรื่องระบบระบายความร้อนเนาะซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามนะครับว่า แล้วอย่างนี้นะอย่างไหนดีกว่ากัน แล้วก็ดีข้อเสียเรื่องของความทนทานนะครับอย่างไหนดีกว่ากันนะครับ งานทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแม้แต่พวกสิงต่างๆพัดลมนะครับ ระบบน้ำมีอายุงานทั้งนั้นแหละเพื่อนๆนะครับมีอายุงานทั้งนั้นเลยนะครับ พัดลมมันก็จะมีเรื่องของนะครับฝุ่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าพัดลมมันหมุนทุกวันนะครับผมนะครับผม นะครับเกรดคุณภาพของตัวพัดลมนะครับ หมุนทุกวัน 2-3 ปี 5 ปี 6 ปีนะครับ มันก็นะครับเสื่อมสภาพไปนะครับตามอายุงานมัน แล้วก็ซิงค์พอโดนซิงค์แบบนี้นะ พอโดนฝุ่นโดนความร้อนโดนความชื้นนะครับก็จะมีคราบ อะไรต่างๆนะครับมันก็ เหมือนว่าเสื่อมสภาพลงการระบายความร้อนก็ เปลี่ยนไปนะครับก็ในเรื่องของถ้าเป็นพวกซิงค์หรือพัดลมนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่านะครับจะมีฝุ่นนะครับ นี่นะครับจุดเสียของซิงค์นะครับอันนี้จุดเสียนะเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับเห็นไหมครับพัดลมนะครับมันจะอยู่ในท่านี้ ใช่ไหมครับอยู่ที่บอร์ดอย่างนี้นะครับความลงนะครับแน่นอน มันจะเป่าความเย็นเข้านะครับพร้อมกับฝุ่นนะครับฝุ่นต่างๆนะครับเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับก็อยู่ที่ว่า บ้านไหนจะฝุ่นมากฝุ่นน้อยนะครับผม ถ้าฝุ่นมากนะครับ ถ้าใช้พัดลมนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์อื่นๆเช่นเมมบอร์ดนะครับก็มีสูงนะครับเกิดการ หมักหมมสะสมของฝุ่นนะครับแล้วก็จะเกิดคราบออกไซด์ความชื้นนะครับอาจจะเกิดการช็อตไหม้ได้นะครับผม นะครับได้นะครับอาจจะเกิดนะครับได้แล้วก็ เปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่านะครับ ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำจะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องฝุ่นละอองนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าระบบน้ำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำเปิดหรือน้ำปิดเนี่ยจะไม่มีลมเป่าตรง บล็อกนะครับ ตรง CPU นั่นเองนะเพื่อนนะโดยรอบของตัวเมมบอร์ดนะครับอ่ะไปดูง่ายๆเลยนะครับเดินมาดูตัวนี้นะครับเพื่อนก็เลือกเอานะ อันนี้ผมให้แง่คิดให้ ว่ามันจะเกิดอะไร ตามมาในอนาคตนะครับของการเลือกซื้ออุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับ ทุกอย่างมีดีมีเสียเราก็เลือกเอานี่เห็นไหมครับมันจะมีฝุ่นนะครับพอพัดลมมันพัด บริเวณนี้ใช่ไหมครับแน่นอนฝุ่นรอบๆนะครับ หลายๆท่านนะครับบางท่านเนี่ยดึง ตรงนี้ถอดตัวพัดลมออกมาปุ๊บนี่เพื่อนๆจะเห็นฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือข้อเสียของ ในส่วนของพัดลมนะครับนี่นะครับแล้วก็ บางตัวอาจจะมีเสียงดังนะครับ เพื่อนๆก็ไปลองคิดดูว่า จะใช้แบบไหนนะครับผม นี่ นะครับ การระบายความร้อนนะครับก็มี ซิงค์พัดลมนะครับมีแบบน้ำปิดนะครับแล้วก็น้ำเปิดนะครับ หลักใหญ่ๆของอุปกรณ์ระบายความร้อนนะครับของตัว คอมพิวเตอร์นะครับหลักๆก็จะมี3นะครับผม จะมี3ตัวหลักๆนะครับแต่ว่าก็อาจจะทำแตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นซิงค์เนาะ เห็นไหมเพื่อนจะเป็นซิงค์ที่เป็นซิงค์พัดลมนะครับ เราก็จะมีฮิตไปด้วยนี่นะครับเป็นท่อนั่นเองนะครับ ท่อด้านในก็จะเป็นเหมือนกับกลวงนะครับเพื่อที่จะนะครับ ลำเลียงอากาศนะครับลำเลียงความร้อนเข้าไปในท่อนะครับแล้วก็กระจายความร้อนผ่านตัว นี่นะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ เพื่อนๆจะเห็น เป็น เห็นนะครับเป็นครีบนะครับนี่นะนี่เห็นไหม ก็คือจะเป็นทรงคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันในการออกแบบรูปทรงนะครับ แต่ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับก็คือกระจายความร้อนออกแล้วก็ใช้พัดลม กระจายนะครับหรือว่าเป่าความร้อนให้ออกไปนั่นเองนะครับแล้วก็หมุนเวียนนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นถ้าเป็นอีกทรงหนึ่งก็เป็นระบบน้ำปิดนะครับ เห็นไหม ระบบน้ำปิดนี่ก็คือระบบน้ำปิดนะครับ ก็จะเป็นท่อนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือ3ตอน1ตอนนะครับเพื่อนก็จะดู2ตอนก็คือ2พัดลมนะครับ ขนาดไซส์ก็ประมาณความยาว2พัดลมนะครับ120นะครับพัดลมนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะนะครับ นี่ ก็จะมีน้ำวนลูปอยู่ข้างในนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือท่อแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับ ถ้าเป็นซิงค์ระบบที่เป็นท่อแต่ว่าไม่มีน้ำก็คือมีแต่ นะครับระบายแบบอากาศนั่นเองเพื่อนๆอากาศนะครับ ถ่ายเทโดยอากาศนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายเทโดยอากาศแล้วก็น้ำด้วยนะครับ น้ำยาเคมีนะครับ ความแตกต่างของ ระบบน้ำเปิดกับน้ำปิดนะครับ ก็ นี่คือน้ำปิดนะครับ นี่คือน้ำปิดนะครับ นี่คือน้ำเปิดนะครับ นี่คือระบบน้ำเปิดนะครับนี่นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างแตกต่างกันไป พวกปั๊มยี่ห้อปั๊มนะครับ นี่นะครับ ทรงต่างๆของตัวการดัดนะครับ แล้วแต่ผู้ที่จะใช้งานนะครับ ผู้ชื่นชอบแล้วก็ งบประมาณนะครับ ประมาณนี้เนาะ แน่นอนว่าการระบายความร้อนของระบบน้ำ ที่เป็นระบบน้ำเปิดมันจะดีกว่าอยู่แล้วนะเพื่อนๆ นะครับ ดีกว่ายังไงนะครับ ดีกว่าเนื่องจากว่า ตัวน้ำยานะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ อาจจะ1ปีด้วยซ้ำแล้วก็น้ำยาคือคุณภาพของน้ำยาเนี่ย ดีนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรื่องของ รอบพัดลมที่เราสามารถที่จะเลือกซื้อนะครับ ได้นะครับ แม้แต่หม้อน้ำนะครับ เราก็เลือกซื้อได้นะครับ หลายเกรดนะครับ นี่นะครับ แบรนด์หลายแบรนด์นะครับ พัดลมที่มีคุณภาพสูงครับ ก็จะมีรอบที่สูงนะครับ นะครับ การระบายความร้อนก็จะทำได้ดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ตามเกรดเลยนะเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็ ท่อน้ำจะใหญ่กว่าเห็นไหมครับ กว้างกว่า ในรูของมันนะครับรูกว้างกว่านะครับผม นะครับแรงดันปั๊มแน่นอนใหญ่กว่าน้ำปิดนะครับ น้ำปิดนี่ปั๊มจะเล็กกว่านะครับ แน่นอนถ้าเล็กกว่าเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบเหมือนกับท่อที่เป็นท่อเนี้ยนี่ฮะเห็นไหมฮะ ท่อน้ำปิดเนี่ยมันต้องรูเล็กนะครับ รูเล็กเพราะว่า มันจะได้อัดแรงดันปั๊มนะครับ ดันน้ำได้เร็วนะครับ ขนาดไซส์นี่ เกือบจะเป็นมาตรฐานเลยนะของระบบน้ำปิดนะเพื่อนๆจะเป็นไซส์นี้แค่นี้เองนะครับ แต่ความหนานะครับก็จะแตกต่างกันไปแต่รูเนี่ย พอๆกันนะเห็นไหม ไม่ใหญ่นะ ครับ นะครับเหมือนกับ รูท่อเท่ากับของ ปั๊มน้ำตู้ปลาออกซิเจนเองนะเล็กๆมากนะครับ ก็เขาก็จะมีขั้นตอนนะครับกระบวนการของเขานะครับการวนนะครับการระบายความร้อนนะครับของเขา นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับระบบน้ำ ปิดอะเนาะนะครับ ซึ่งระบบน้ำปิดผมบอกว่านะครับไม่แนะนำให้ซื้อมือสองนะครับระบบน้ำปิดนะ เพื่อนๆนะครับมือสองเนี่ยถ้าไม่มีประกันหรือว่าติดประกันนิดนึงราคาลดลงเพื่อนๆก็วัดเอานะครับ เปอร์เซ็นต์เสียมีสูงมากครับน้ำปิดนะครับ ควรจะซื้อ เป็นของใหม่หรือว่าของที่มันสามารถที่จะ เปลี่ยนน้ำได้นะเป็นบางรุ่นนะครับผมสำหรับน้ำปิดนะ ไม่ควรซื้อมือสองนะครับ ส่วนซิงค์นะครับ เราดูด้วยตาเรารู้เลยนะครับพวกฝุ่นนะครับแล้วก็ตัวพัดลมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะซื้อมือสองได้ราคาไม่แพงนะครับเราก็เปลี่ยนพัดลมได้นะครับ ผมสำหรับตัว พวกที่เป็นพัดลมอ่ะเนาะมันจะดูง่ายกว่านะครับในการเลือกซื้อแล้วก็เวลาเราซื้อมือสองนะครับ ส่วนระบบน้ำเปิดนะครับ ซื้อได้นะซื้อได้หมดเลยนะครับ พวกปั๊มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอุปกรณ์มันค่อนข้างสั่งง่ายนะครับเดี๋ยวนี้ Shopee เขามีขายทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปเลือกดูได้เลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งราคาก็ตามงบแหละเพื่อนๆนะครับ ข้อมูลต่างๆก็ไปหาว่า ซื้ออย่างอันนี้อันนี้อันไหนทนกว่าอะไรอย่างนี้ อันนี้นะครับอันนี้นะ อันนี้ก็เป็น test bed ที่ผมทำขึ้นมาเป็นระบบน้ำเปิดกึ่งน้ำปิดนะครับ นะก็คือ ใช้หม้อน้ำตัวนี้นะครับระบายเห็นไหมหม้อน้ำรูปแบบก็จะแตกต่างกันไปนะตัวนี้เป็นหม้อน้ำนิกเกิลนะครับผม ตัวนี้ นะครับ การกระจายความร้อนค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เนาะ อันนี้เปิดอยู่นะผมเปิดให้มันรันน้ำอยู่นะครับ พอดีเทให้มันเต็มมันก็เลยอาจจะมองไม่เห็นว่าน้ำมันพุ่งนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มของ Bit Power นะครับ Bit Power ตัวนี้ก็นะครับ ทำงานดีมากเลยนะแล้วก็ ผมต้องบอกว่าการออกแบบนะครับ ทรงแบบนี้นะครับกระบอกแล้วเวลาหมุนนะครับ เขาออกแบบมาดีนะครับมันไม่หลุดง่ายนะครับแล้วก็การต่อข้อต่อตรงนี้ดีมากนะครับ มันไม่เหมือนของงานจีนนะ <laughs> อุปกรณ์ต่างกันมากนะครับ แล้วก็ปั๊มใหญ่นะครับปั๊มค่อนข้างตัวใหญ่นะตัวนี้นะนี่นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนก็สอบถามได้เลยเพื่อนๆอยากจะใช้แบบไหนนะครับ ผมประกอบได้หมดเลยนะครับทั้งของใหม่และมือสองนะครับประกอบได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆเลือกได้เลยแล้วก็เราก็ไปเทียบเอาว่าสมมุติเวลาเราเวลา เว็บไซต์ใหญ่ ๆเขาโฆษณาขายนะครับ เราก็ไปดูนะครับ เขาก็มีการ test โน่นนี้นั่นให้ดู เสร็จแล้วเราก็อาจจะอยากได้สเปคแบบนั้นนะครับ แต่เราอยากจะอยากได้แรม RGB เราอยากได้ power ที่เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาใส่มาเนี่ยมันดูน้อยนะครับ แล้วก็บางทีมันเป็นเกรดที่ค่อนข้างจะ low นะครับ มันก็ราคาก็ลงมาเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆถ้าเป็นร้านใหญ่ๆ แน่นอนเขาก็ต้องซื้อของได้ไม่แพง แต่ว่าเขาต้องจ้างนะครับ จ้างลูกน้องเช่าอะไรต่างๆนะครับ จ่ายเงินเดือนลูกน้องเยอะแยะนะครับ เขาก็ต้องบวกอยู่แล้วนะครับ ตามร้านที่ผมประกอบผมก็ไม่ได้คิดแพงนะครับ ชุดน้ำเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องก็ประมาณ 300-500 นะครับ เครื่องปกตินะ ระบบน้ำปิดนะครับ ถ้าเป็นระบบน้ำเปิดก็ประมาณ 2,000 นะครับ 1,500 ถึง 2,000 นะครับผมโดยส่วนใหญ่ประมาณนี้ก็สอบถามมาได้เลย อันนี้คือประกอบนะ อย่างบางท่านให้รื้อสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยผมก็อาจจะคิดค่ารื้อ 300 ของอีกตัวหนึ่งนะครับ มันต้องรื้อเยอะมากอะไรแบบนี้ ก็สอบถามมาได้นะ ผมประกอบให้ได้หมดเลยนะเพื่อนนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ ก็ทักมาได้ถามมาได้เลยนะครับผมสำหรับการประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะก็ทักกันมาถามกันได้